ตั้งแต่มีการเปิดตัว Suzuki Jimny Generation ใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็มีข่าวมาตลอดถึงความเป็นไปได้ในการเพิ่มกำลังการผลิตในประเทศอินโดนีเซีย เพื่อป้อนตลาดในประเทศและต่างประเทศในภูมิภาคนี้ ด้วยเหตุผลหลักก็คือ การทำราคาที่สามารถแข่งขันได้ดีกว่าการนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในปัจจุบันก็ยังประสบปัญหาของกำลังการผลิตที่ไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งทาง Suzuki สำนักงานใหญ่เองก็ให้เหตุผลถึงการไม่ขยายกำลังการผลิตในช่วงแรกว่า ความต้องการของจิมนี่อาจจะลดลงฮวบฮาบได้เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่ง ทำให้การขยายกำลังการผลิต อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องนัก ซึ่งต้องใช้เวลาในการประเมินความเป็นไปได้ ในขณะที่ฝั่งของ Suzuki Indomobil Sales ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ของ Suzuki ในประเทศอินโดนีเซีย ก็ได้มีความพยายามขออนุมัติจาก Suzuki สำนักงานใหญ่ เพื่อตั้งรายการผลิตจิมนี่ในประเทศอินโดนีเซีย และอยู่ในขั้นตอนของการรอคำตอบจากทางสำนักงานใหญ่ ล่าสุด ในระหว่างการเปิดตัว All New Suzuki Carry โฉมใหม่ ในงาน Indonesia International Motor Show สองพันสิบเก้า ที่กำลังจัดขึ้นในประเทศอินโดนีเซียในช่วงนี้ ชูจิ โออิชิ Managing Officer ของ Suzuki Motor Corporation ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการขึ้นลายผลิตจิมนี่ในอินโดนีเซียว่า เขาเองก็ได้แจ้งทางผู้บริหารระดับสูงของ Suzuki สำนักงานใหญ่ ทราบถึงความต้องการในการขึ้นลายประกอบจิมนี่ในอินโดนีเซีย และมีการผลิตที่เร็วขึ้นกว่าเดิม เพื่อทันกับความต้องการของตลาด ซึ่งก็ยังมีการพิจารณาต่อรองกันอยู่ และโออิชิเองก็ยังยืนยันในแผนการผลิตจิมนี่ในอินโดนีเซีย เพื่อป้อนตลาดเอเชีย ด้วยเหตุผลที่ซูซูกิอินโดนีเซีย เป็นฐานในการผลิตเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังของรุ่นเอติก้าและแครี่อยู่แล้วในปัจจุบัน และซูซูกิเองก็คงไม่ใช้อินเดียเป็นฐานในการผลิตจิมนี่สำหรับภูมิภาค ซึ่งเขาเองคิดว่าอินโดนีเซียจะได้รับโอกาสนี้มากกว่า และมีความเป็นไปได้สูง โออิชิยังเสริมอีกว่า ปัจจุบันโรงงานของซูซูกิในประเทศญี่ปุ่น มีกำลังการผลิตจิมนี่เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน คันต่อปีเท่านั้น ฉะนั้นตอนนี้เราก็เพียงรอเวลาที่เหมาะสม เพราะอินโดนีเซียเองก็พร้อมที่จะเป็นฐานการผลิตจิมนี่อยู่แล้วพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ